สวัสดีค่ะ ถึงแล้ว พี่น้อง ฮอดแล้ว เมื่อคืนก็นอนก็ตื่น ฮอดแต่ฮอด ฮอดแต่ฮอดบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ห้องอุ๋งอิ๋งก็มีแต่โกดังตุ๊กตาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้ไล่คนออกไปทางนอกเอาตุ๊กตาไว้ นิดหน่อย ไปแล้ว ลุกๆ ไปกินข้าว กินข้าวกับก้อยไป ฮอดแล้ว นิดหน่อยนอน สิเช้าแล้วพี่น้อง เพิ่นเช็ดหน้าแล้ว
เจ๊เต้าจะได้ยังเนี่ยไปเอาผู้บ่าวไป
ไปเร็ว
ก็บ่ฮู้นะนี่ไปเล่นนำ
หญิง ลุก
มื้อนั้นนะว่าสิไปหากินผักขี้เหล็กเดี๋ยวก่อนนะ ไปแวะปั๊บ โอ้ยมันมาโดนเหรอตัว
เต้าอ่อนบ่
เออ เนี่ย เจ๊เต้ามันมาโดนแล้ว
ไป ภูมิ
ครับ
มา มาเร็ว มาเร็ว
ได้วะ ถ้ามันงามกูอยู่ว่านะ คือปานไหนกันยังสิ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ครัว
อันนี้เป็นแก้วเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เอาไปแจกด้วยค่ะ เอาไปแจกให้ FC ทุกคนในบ้านหนองคูด้วยนะจ๊ะ
มีเสื้อเลยพี่น้อง มีเสื้อ
ผู้เฒ่าผู้แก่
ผู้เฒ่าผู้
เสื้ออุ๋งอิ๋ง FC เพิ่นเฮ็ดมาให้ ไว้จะแจก 100 กว่าตัวบ่พ่อเอก จักตัวก็
เอาใส่เบิดบ้าน
สวัสดีค่ะพ่อเอก สวัสดีแม่หน่อยด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย จะแม่นเว้าดู
สวัสดี เอา
<laughs> มันมาแมวมันมา
บ่เว้าก็ว่าบ่เว้า เว้าก็ว่าเว้า เศร้าเว้าเด้
ก่อน
เศร้าเว้าเด้บาดนี้
แมงซ้อนเขาเจ้ามันไปไต่เอาหรือยำเอา บ่ได้ยำ
เปิดเอา เปิดเสียงเอา
บ่
เขาเปิดเสียงเอา
เปิดเสียงมันก็มาแล้ว พอแล้วมาแล้ว
เปิดเอาไก่มาให้
ได้นะ
เปิดเอาไก่มาให้
พ่อแหลมใส่ โด บ่แม่น
มันพ่อแหลมแม่หนุ่ย
จะเปิดน้ำซักเสื้อผ้าจะเพื่อระบายน้ำออก แม่แม่นบอกโอ้คนนี้กับปวด
บ่ปิดเนาะ
อันนึกว่าได้เจ้าระบายน้ำออก
หนูก็รู้ข่าวนี่น้องก่อน
ภาพส่งได้แม่
มาตัวนี้
โฟกัสไม่เนี่ย
ขายหน้าขายตาบักโด่งขาบส่งได้แม่
มันบ่ รองเท้าขาดเด้อกัด
เดี๋ยวมันสิถืกตีจักบาทอยู่
เอาไม้มาล้าง เอาไม้ดิ
เปิดน้ำมันอยู่
มันสิว่ามันน้องงัวหาได้บุญขาบไป
เอาผักมาจับผักที่ใส่วะ
อีหล่า
เออ ผัก ถุงผัก
อีหล่า เอาแล้วนั่งไหมลูก
นี่แหละคือก้อย
กินก้อย
ก้อยเนื้อ
ป้า คนผู้ดีตางามกินก้อยเนี่ย ก้อยเลือด สุดยอด
โอ้ย วันเดินมา
แม่หน่อยมา
กินก่อนเลยค่ะกินยาก่อน เดี๋ยวมันสิน็อกเอาท์เซล
น้ำแข็งเมื่อวานนี่เบิดบ่
ปลาแดกมาหยอดบ่
เบิดแต่ไปซื้อใหม่
บักโด
โอ้น้ำแข็งในตู้เย็น
อิหยังนี่
อื้อก้อย
ก้อยคุณผม
แดงสีส้มบอกทำ
ไม่โทษ
มีแก้วดิทำแก้วมา
โอ้คือล่มโพด
ต้องใส่แจ่วพร้อมติบ่
บอสจำดิจิ้ม
อ๋อจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
บอสกินกับอันนั้นกับข้าวเหนียว
จ้ะ
อันนี้ก็ลูกชายอันนี้ก็ลูกสาว จ้า เอามันคือผู้งามแต่คือทรงผู้งามแต่สิวก็บ่มี
เจ๊แพท
หน้าเกลี้ยงปุยลุยเหรอ
หน้าเกลี้ยงปุยลุย
หน้าบ่ล้าง ยังบ่ล้างหน้าเลยค่ะ
บ่ได้ล้างจักคนดอก
กินข้าวก่อนค่ะเอ้ยวิตามินเอถึงแสบค่ะ
กินข้าวก่อน
กินข้าวแล้วก็กินวิตามินเอถึงแสน
อืมน้องได้แล้ว มันบ่ดื้อมันมึน
มึนเนาะ โอ้โหมันขาพวงแปลกประหลาดมั้ยสิปะ
อืม
ของแปลกประหลาดที่สุดในโลกของมนุษย์
เจ้าของมันสอนมัน
<coughs>
อืม พี่สาวกินข้าวกับก้อยเนี่ย
ผู้ใดมาลักอันนี้เบิดอันใส่มาทั้งหน้า
ลูกเจ้าจ้ะ
งุมมางุมงุมอยู่
กินทุกที่อีหยังมาลักกินใส่ทั้งหน้ามัน
ที่ใส่
ทำไมกินแต่ไส้อ่ะ
น้ำ
<coughs> ทำไมไม่กินทั้งอันเลย
เขามันหวานแต่ใส่มันยังหวานเลย
โอ้ยแล้วชูชิมันบ่หวานบ่นะเป๊ปซี่มันบ่หวานบ่อีหลา หวานขนาด อีหยัง3 โล 50บัด
อ๋อคือใหญ่ คือตอนใหญ่แถวว่า
สมเขียวหวาน
มันยาวเกินอ่ะ
ไผละหั่นเนื้อนี่มันคือยาวแท้
เหนือประคองเอามาอีกแล้วแมงวันนะ
เออเดี๋ยวไปซื้อแผ่นมาติด
ใช่ล่ะ แม่นบ่ กินฟรี
แม่นบ่ แม่น
แซ่บพี่น้องมากินข้าวนำกัน
อืม
บ่แม่น
อันนี้ข้าวคือเฮ็ด หน้าเฮ็ดเอง งามแรง
เขางามแห้งเลยเนี่ย เขาไอ้เฮ็ดเอง
โฟกัสข้าว
เม็ดยางงามเหนียวบอนนุ่มเนี่ย
สวยมากเลย เอาพระเอกเจ้าคือบ่นั่ง
ยังบ่ทันหิวครับ กินก่อนเลย
มาเด้อค่ะกินข้าวสวัสดีค่ะ
กินข้าวครับ
นี่เนี่ยเอาขึ้นกินเมื่อเราติปลา
เบิดแล้ว
อ้าว นี่ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าเบิดแล้ว
มันคือตอนไงอ่ะ
มันฝ้าวมันฝ้าว มันหยันหิวมันซอยปุบปับปุบปับเลย
มากินข้าว
ครับ นี่ในบ้านที่ออกเป็นร้านกินมื้อนี้
แม่นจ้ะ
ไปยังบ่ายหมดแล้ว
ช่วงบ่าย
บายบ่ครับ เอารถแห่มาบ่ให้หน่อยมา
โดมกินซูชิป่ะ เออกินซูชิบ่โด
เห็นข่าวว่าอีโทรมาเหรียญน้ำ
หยาบ่แมงซ้อน หยาดีบ่
น้าเหรอ
ฮะ
น้าเหรอ
หยาดีบ่
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน คุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน
อืม
อามาแต่ตัวนี้หน่อยคุณ
ได้เร็วเลยมาเลย
งานคือมื้อ
จ้า
งานนี้กูมือวันที่หนาที่ไหน
ครับก่อน
จ้างไว้หลายไง
คุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน
งานสุดหลาย
ร่มยังจนหนาว
ขายยังขายสมบ่
ขายผสมเลย
อ๋อ
ไม่กินบักสุก
เอาบ่ ขายจังไดคะ เอามาให้เนี่ย เอา200จะไปแจกผู้เฒ่าในบ้านนั่งไปกิน เอา3 โลก็ได้ เออเอา300ก็ได้
มึงพาไปตีเขาไปได้บาท
เออลงข่าวไปอยู่ค่ะ
เอาเขา
เอาไปแจกเด็กหน่อยโรงเรียนน้ำแม่เด็กหน่อยในโรงเรียนเนี่ยก็มี
หน่อยเขาปิดแต่
เออเอาเขาปิดแล้วบ่
ไปโรงเรียนอยู่
เขาปีเรียนแล้ว
เนี่ยว่าไปสั่ง
เขาปิดแล้ว
เฮ้ยมือนี่เขาไปเก่ง
เด็กหน่อยศูนย์น่ะเด็
ไปเนี่ยบ่ไปเนี่ยเขาปิดหน่อย
เด็กศูนย์นั่น
ศูนย์เออศูนย์บ่ไม่ปิด
เอออุ้งอิงไปแจกในศูนย์น่ะลูก พาแม่นุ่มไปนั่พา
ไปตอนไหน
แม่โบนุ่มก็ไป
ไปตอนไหน
หืม
ไปตอนไหน
แม่นุ่มก็ไปอันนั้นดีแม่นุ่มก็ไปอันนี้ค่ะ ไปอันนี้ค่ะ ไปอันนี้ค่ะ เปียกตะกอนเด้อ
ปิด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  ลงได้
เที่ยงเพิ่นนัดไปอันนั้น ปูสนใจเพิ่นนัดไปเที่ยงไปเจอกันอยู่ วัดบรรจารย์ตอนเที่ยง
ว้าย FC ใหญ่ตัวไหน
เจ้ค่ะลุงไส้
สวัสดีค่ะ
ลุงไส้ลำให้ฟังแน่
บอกว่าอย่ายิ้ม โด
ลำให้ฟังในตะกอน
โด
อึ้งว่าดีเพิ่นยังลูก
สวย
น้ำอยู่ในตู้
รับโทรศัพท์ดีๆเลยเนี่ย
6 โมงไป400ทอด6 โมงฮะ
มือล้างมันเอิ้นข่อยนะมือแรง
เออ
ได้ยินป่ะ
ฮะ
มือล้างมันเรียกด้วยนะ
เออ
เห็นป่ะนี่
อย่าไปเก็บ
กินแมงนะครับ โคตรผมบ้าง
นี่ค่ะคนนี้
เอฟซีนี่มาแห้งเลยเนี่ย
3G
มาหาฮอดหวังเลย
เพื่อน
ไปหรอไปพูด
โอ้ยยังมันดูจะได้สิบ่หูเวลาเวลา
เวลาอะไร
มากินข้าวจ้ะพี่น้อง แม่หน่อย
ไปหาปูหมุนก่อน
ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ทุกคลิป
ไปถวายอหย่างน้ำปู
มื้อนี้ฮอดแล้ว